That's impressive.
ช้างคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก มันสามารถโค่นต้นไม้ใหญ่ได้อย่างง่ายดายด้วยการชนเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งหากเราต้องเผชิญหน้ากับมัน คงเป็นเรื่องน่ากลัวมากเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่กับนายอาลันแม็กซ์สมิธ ชายที่ต้องเผชิญหน้ากับช้างป่าขนาดใหญ่ ที่อุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ประเทศแอฟริกาใต้ เมื่อช้างเห็นเขา มันก็พุ่งเข้ามาหาเขาทันที ทั้งสองยืนประจันหน้ากันอย่างไม่ไหวติง และดูเหมือนว่าช้างเริ่มถอยห่างออกจากนายแม็กซ์สมิธ แต่จู่ๆพี่ใหญ่ตัวนี้ก็เริ่มทำอะไรบางอย่างอีกครั้ง มันพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยประสบการณ์ในป่ากว่า สามสิบ ปี ทำให้ชายผู้นี้นิ่งพอที่จะเผชิญหน้ากับช้างเจ้าป่า และในที่สุดช้างป่าตัวนี้ก็ถอยห่างออกไปและกลับเข้าป่าไปในที่สุด นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งขับรถเข้าไปเที่ยวในสวนสัตว์เปิดประเทศแอฟริกาใต้ พวกเขาได้เจอกับฝูงสิงโตที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ จึงตัดสินใจหยุดรถเพื่อดูสิงโตใกล้ๆ
Yeah, but it's not a very good one. Yikes.
ทันใดนั้นเองมีสิงโตตัวหนึ่งลุกออกมาจากฝูงและเดินตรงมายังรถของนักท่องเที่ยว จากนั้นมันจึงทำอะไรบางอย่างจนนักท่องเที่ยวในรถหัวใจแทบวาย
I know. You're supposed to lock the door. Oh my gosh, I didn't know they could do that.
โชคดีที่นักท่องเที่ยวปิดประตูรถไว้ได้ทันและขับรถออกไปได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ชายสองคนถ่ายวิดีโอไปยังพุ่มไม้ที่กำลังขยับเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
I hung right there and fight. Damn, y'all! That hog just came to me, bit me on the leg!
มันคือหมูป่าที่พุ่งตรงมายังเขา ถึงแม้หมูป่าจะสามารถวิ่งได้เร็วถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เขาก็เร็วพอที่จะหยุดหมูป่าได้ และจับมันนอนลงกับพื้นอย่างเนียน ซึ่งเขาได้คุยกับเพื่อนด้วยความประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ณ แม่น้ำแมกนิวใน阿拉สกา ชายชื่อว่าดิวแฮมิลตันนั่งชมวิวอยู่ริมแม่น้ำ แต่จู่ๆก็มีหมีกริซลี่ขนาดใหญ่เดินเข้ามาทางด้านหลัง หมีขนาดใหญ่ตัวนี้เดินมานั่งข้างเขาด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย แต่แล้วมันก็เริ่มทำอะไรบางอย่าง หมีกริซลี่ตัวใหญ่ตัวนี้ลุกและเดินออกไป ซึ่งคาดว่ามันต้องการเพื่อนไว้นั่งชิวด้วยเท่านั้น นายคริสได้ปั่นจักรยานเสือภูเขาเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง เขาได้เจอกับสิงโตภูเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในดงหญ้าโดยบังเอิญ และมันก็เกิดความสนใจนายคริสทันที
This is really freaky. That is a mountain lion. And he's stalking me.
สิงโตตัวนี้เดินตามเขาอย่างไม่คลาดสายตา จนทำให้เขาเริ่มรู้สึกกังวล
Hey, Mister Mountain Lion. How are you doing?
ทั้งคู่ส่งเสียงคำรามใส่กัน เพื่อส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่าไม่กลัว
Where are you going?
จนกระทั่งเขาเดินออกมาห่างจากสิงโตพอสมควร แต่สุดท้ายมันก็ยังเดินตามเขาอยู่
Stay back. Stay there. I'm not afraid of you.
ทั้งคู่ยืนจ้องหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง จนในที่สุด สิงโตภูเขาตัวนี้ก็ละความสนใจจากเขา และกลับเข้าป่าไปในที่สุด กระบือหรือควาย เป็นสัตว์ที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุด เพราะมันคือสัตว์ที่เชื่องและไม่เป็นอันตรายต่อผู้คน แต่กับควายตัวนี้นั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่นาบิติฮิลประเทศแอฟริกาใต้ ได้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวขับรถเข้าไปในสวนสัตว์ และจู่ๆควายขี้โมโหตัวนี้ก็วิ่งไล่พวกเขาอย่างรุนระทึก พวกเขาคิดว่าหนีควายตัวนี้พ้นแล้ว แต่ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
There's a big bump coming up. Coming from the land.
ควายขี้โมโหวิ่งลัดทุ่งหญ้ามาดักพวกเขา แต่โชคดีที่มันวิ่งไม่ทัน และนักท่องเที่ยวก็ขับรถออกไปอย่างปลอดภัย กวางมูสได้ชื่อว่าเป็นกวางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถึงแม้มันจะเป็นสัตว์ที่กินพืช แต่เมื่อมันถูกคุกคาม กวางมูสจะกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายได้เช่นกัน มีรายงานผู้คนถูกกวางมูสทำร้าย ห้าถึงสิบ คนต่อปี และในคลิปนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจเช่นกัน เมื่อชายชาว阿拉สก้าคนหนึ่งได้พบเข้ากับกวางมูส ชายคนนี้หันไปมองมัน จากนั้นกวางมูสก็ทำอะไรบางอย่างที่น่าตกใจ มันพุ่งตรงไปหาชายคนนี้อย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่เขาเข้าไปในห้องเก็บของทัน กวางมูสยืนจ้องไปที่ประตูครู่หนึ่ง จากนั้นมันจึงเดินออกไปอย่างสงบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินเท้าไปในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ประเทศแอฟริกาใต้ พวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับช้างขนาดยักษ์ในระยะประชิด ไกด์นำทางและนักท่องเที่ยว ยืนเผชิญหน้ากับช้างแอฟริกาสูง สี่ เมตร ท่ามกลางความเงียบที่ตึงเครียด แต่แล้วช้างตัวนี้ก็เริ่มขยับตัวและทำอะไรบางอย่าง ด้วยประสบการณ์ของไกด์นำเที่ยวที่นิ่งพอ ทำให้ช้างตัวนี้ค่อยๆถอยห่างและเดินกลับเข้าป่าไปในที่สุด ผู้ดูแลสวนสัตว์คนนี้ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนของนักล่าอย่าง สิงโต เสือและเสือดาวที่รายล้อมตัวเขาอยู่
No, estaba, era durísima esa panza. Pobrecita, por eso no podía caminar. Hola. Hola, mami, papi, mamita.
ถึงแม้สัตว์ทุกตัวในนี้จะเป็นนักล่าที่อันตราย แต่เขากลับเล่นกับมันอย่างดูคุ้นเคย ด้วยความเคยชินเขาจึงลืมระวังด้านหลัง และนั่นเป็นสิ่งที่อันตราย เพราะมีนักล่าที่ซุ่มดูอยู่ จากนั้นมันจึงทำอะไรบางอย่างที่เป็นสัญชาตญาณของมัน
Sin garras. Gracias. Gracias, Astrancita.
เสือดาวจู่โจมเขาอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่เสือโคร่งอีกตัวช่วยเขาไว้ได้ทัน และเขาก็ได้กล่าวขอบคุณเสือโคร่งตัวนี้อีกด้วย